คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เพื่อนส่งมาให้นะครับเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนแล้วก็ประเทศอะไรก็ลองพิจารณาดูนะครับ
รถไฟฟ้าอยู่ๆแล้วแตกตุบต่ำตุบต่ำตุบต่ำขึ้น โอ้ อันตราย อันตราย โอ้ โอ้ มันสิบ่ระเบิดอ่ะ อ๋อ โอ้ ปานระเบิดเลย คิวขนาด อ๋อ ไฟไหม้เผาหมดเลย
หลังจากที่ปะทุไปสักพักหนึ่งก็มีเกิดเป็นเพลิงไหม้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับโหเสียหายน่าดู
แบตระเบิดเลย
ป่า
มีขนาด โอ้
ป่า
สดๆเลยอยู่หลัก โอ้ ป่า
จุดนี้ก็จะเป็นร่องรอยนะครับของการครูดของรถนะครับนี่โอ้โหคือเหมือนว่ากลับรถมาแล้วก็กินขวามากหรือไงนี่แหละนะแล้วมันก็ครูดครูดครูดตัว คอนกรีตตรงนี้ตรงหมอนรองข้างถนนเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแล้วก็ยาวมานี่เลยนี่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 ยาวมาถึงตรงนี้เลย นี่โอ้โหมีถลอกเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะมีเศษซากของเอ่อแผ่นใต้รถด้วยอันนี้เป็นแผ่นเหมือนที่เป็นไฟเบอร์หรือเป็นพลาสติกอะไรเนี่ยที่อยู่ใต้รถแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนรถอยู่ด้วยนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับแต่เคสนี้เนี่ยผู้ขับขี่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็คือออกมาจากรถได้ทันแต่ส่วนว่าสติสัมปชัญญะจะเป็นไงอันนี้ก็รอทาง ตำรวจนะครับเขาตรวจสอบแล้วก็รอดูข่าวแล้วกันนะว่ามันเกิดจากอะไรแต่อันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับบอกไว้ก่อนนะแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนใครดูออกก็ลองว่ากันไปเลยนะครับผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนดูก็น่าจะรู้นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามนะครับว่าเอารูปลงในเพจแล้วกันนะครับว่าเป็นรถอะไรนะครับลองไปดูโหแต่ระเบิดน่ากลัวมากเลยตุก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 เลยนะครับอ่ามันไม่ได้เรียกระเบิดหรอกแต่มันเรียกเป็นการปะทุนะครับเป็นไฟไหม้แล้วก็มันมีแรงดันขึ้นมานะครับก็ไม่ถึงกับระเบิดแต่มันอาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะครับนี่โอ้โหนี่เศษชิ้นส่วนนี้หลุดมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับแผ่นใต้ท้องรถเนี่ยนะครับอ่าโหอันตรายเลยทีเดียวนะ